สวัสดีครับ ทุกท่าน ผม ก็ปั่น fixedgear อยู่ที่เนี่ยครับ pattaya เมื่อก่อนเราปั่นกันหลายลำหลายคัน เดี๋ยวนี้ก็มีกันอยู่ไม่กี่คัน ส่วนคนที่มีก็จะปั่นเฉพาะบางเวลาเท่านั้น ส่วนคนที่จะปั่นเป็นประจำก็มีน้อยลงเรื่อยๆนะครับ คือผมก็ปั่นอยู่ตลอดนะครับ ปั่นช่วงเส้นนาจอมเทียน เทพประสิทธิ์ หาดจอมเทียน แล้วก็วนกลับมาระยะทางประมาณสัก 20 กิโล ถ้าไม่มารอบนี้ก็ไปรอบทางวัดยาน ก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยรวมกันแล้วประมาณ 45 กิโล แล้วแต่วาระ แล้วแต่เวลานะครับ อยากจะเชิญชวนเพื่อนที่ปั่น fixedgear หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ pattaya บ้านอำเภอ นาจอมเทียน บ้านน้ำเมา ละแวกนี้ฮะ ออกมาปั่นด้วยกัน ผมก็ปั่นแค่ตอนเช้านะครับ สักประมาณตีห้าถึง 6:30 7 โมงนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานต่อ ก็ เวลาเราออกมาปั่นเนี่ยครับ เราจะได้เจอกับวิวทิวทัศน์แปลกๆ เราจะได้เจอกับทัศนียภาพสวยๆ แล้วก็เราก็ยังได้เรื่องของพลานามัยสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงกันอีกด้วยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่ปั่นจักรยานมามีความสุขก็มาสนุก ร่วมกันในการออกกำลังกายในตอนเช้านะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ